ขณะที่กลับมาช่วงเช้าหลังประชุมคณะรัฐมนตรีที่ท่านนายกเปิดใจโดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกรณีศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยวันที่ 14 แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดผลเป็นลบออกมา มีการพูดกันถึงนายกสำรองกันแล้ว
ค่ะ
ถามกันถึงคุณอนุทินอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะฮะ
อย่างที่ผมบอกครับทุกอย่างก็ส่งไปขึ้นอยู่กระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับผมไม่อยากจะก้าวล่วงนะครับผมก็วันนี้ก็ทำเรื่องของ closing statement ครับครับ
ในวันนี้เองเนี่ยเริ่มมีการมองหานายกสำรองเกิดขึ้นแล้วท่านหวาดหวั่นไหมคะ
ไม่ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือชื่อของท่านอนุทินชาญวีรกูลที่ดูเหมือนจะถูกโฟกัสเป็นนายกสำรองในเวลานี้
ประเทศไทยมีบุคคลคุณภาพหลายคนครับแล้วก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายครับนะครับ ทุกอย่างยืนยันครับไม่ว่าไปตามกฎหมายทุกอย่างแล้วก็น้อมรับคำตัดสินครับ
คำตัดสินหากออกมาเป็นลบท่านนายกคิดว่าคนที่จะเป็นนายกควรจะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
มันไปไกลไปแล้วครับอย่าพึ่งเลยครับผมเชื่อว่ามันมีกลไกของตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้แล้วนะครับผมว่าตรงนี้ก็ให้ถ้าเกิดว่า ออกมาอย่างนั้นก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนที่ว่ากันไปครับ
นี่นะฮะท่านผู้ชม มีการพูดถึงคุณอนุทิน 1 2 3 4 5 ก็ยังไกลไปสักหน่อยท่านนายกว่าอย่างนั้น
ค่ะ
อันนี้เป็นคำถามนักข่าวใช่ไหม
ใช่ค่ะนักข่าวถาม
แต่ก็ไม่ปิดประตูนะถึงเวลา ถ้าเกิด 22 สิงหาอดีตนายกทักษิณพ้นโทษ ครบถ้วนกระบวนความ คุณเศรษฐาทวีสินก็บอกนะครับ ก็คงขึ้นอยู่กับตัวท่าน
อืม
หมายถึงความประสงค์ของคุณทักษิณเอง
ใช่ค่ะ
ตัวท่านไม่ได้ขัดข้อง
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ประเด็นเกี่ยวกับกรณีนี้มันโยงมาถึงเอ๊ะทำไมไม่มีการถามถึงลุงป้อม กับท่านนายกเมื่อวานนะ เพราะคุณสามารถใช่ไหม คุณสามารถเจนชัยจิตวณิช ยังพูดเลยนะ ถึงเวลาเนี่ยลุงป้อมมานะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ